กันไปเป็นตอนนู้นสามเดือนหกเดือนมานับรวมหมด รวมกันแล้วต้องไม่เกินแปดปี ในขณะที่สองหกสี่ ซึ่งก็บอกไว้ชัดว่ารัฐมนตรีที่เป็นอยู่เก่าแล้วเนี่ยก็อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยและก็ไม่ได้เขียนข้อยกเว้นให้ หนึ่งห้าแปดอ่านดูแล้วก็ไปยากสองหกสี่ก็อีกหนึ่งล็อก คือถ้าตีความแบบตรงไปตรงมาพลเอกประยุทธ์ไม่เป็นพระบิดาแห่งข้อยกเว้นเนี่ยอาจารย์เห็นว่ารอดยากนะอาจารย์นะ เอาละครับเราไปเชิญท่านจาตุรนต์ครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณที่เชิญมาร่วมรายการเสวนาสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่นะครับ ความจริงอาจารย์ชูศักดิ์ได้พูดเรื่องข้อกฎหมายไปเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ สันทัดกรณีและก็ยัง มี บทบาทสำคัญในการ ทำหนังสือที่จะไปร้องเรียนนะเพราะฉะนั้นจะเข้าใจประเด็นแตกฉาน ผมนี่เป็น ไม่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตอนอาจารย์เป็นอาจารย์หรืออธิการที่รามคำแหงแต่ว่ามาเป็นลูกศิษย์ตอนร่วมงานกันสิบกว่าปียี่สิบปีอะไรเนี่ยนะก็คง ขยายความบางประเด็นในเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็โดยสรุปเนี่ยผมจะพูดถึงว่าเหตุผลที่ ที่ พลเอกประยุทธ์จะจะต้องครบแปดปีถือว่าครบแปดปีในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาที่จะถึงนี้ ด้วยเหตุผลที่เชื่อมโยงกันทั้งในแง่ข้อกฎหมายทั้งในแง่เจตนารมณ์ของการป้องกันการผูกขาดอำนาจที่จะนำไปสู่การทุจริต และ การป้องกันความเสียหายของประเทศที่เกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดผิดพลาดนะครับในสาม มิตินี้มันเชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยอาจารย์ ชูศักดิ์พูดไปแล้วล่ะผมเพิ่มเติมหน่อยก็คือว่า กติการัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นนายกได้ ไม่เกินแปดปี นะ ทีนี้ถามว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา กี่ปี ก็เป็นนายกมาถึงยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยก็ครบแปดปี คำถามจึงอยู่ว่าแล้วรัฐธรรมนูญที่บอกว่านายกต้องเป็นไม่เกินแปดปีใช้กับพลเอกประยุทธ์ไหม จะใช้เมื่อไหร่ ใช่ไหมครับใช้เมื่อไหร่ ถ้าคนบอกว่าเอ้าก็เป็นมาแปดปีก็ต้องใช้ตั้งแต่เริ่มมาเมื่อยี่สิบสี่สิงหาแปดปีที่แล้ว เขาก็มีบอกว่ามันต้องเริ่มใช้ตอน รัฐธรรมนูญประกาศใช้ อีกพวกก็บอกว่าต้องใช้เมื่อพลเอกประยุทธ์เป็น นายกหลังการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้ง ก็คือเมื่อปีหกสองมันก็จะนับต่อไปเป็นปีหกแปดเป็นปีเจ็ดสิบถ้าถึงปีเจ็ดสิบเนี่ยจะหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีรวมกันทั้งสิ้นสิบสามปี สิบสาม ปีนะ ทีนี้ เราดูตามข้อกฎหมายก่อนก็คือว่ารัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้เนี่ย เอ่อเรื่องแปดปีเสร็จแล้วก็มามีบทเฉพาะกาล ถึงครม.นะ ถึงครม.ที่ครม.ชุดพลเอกประยุทธ์คสช.นี่แหละ นะครับ เขาบอกว่าครม.ที่เป็นมาก่อนการ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ คนก็ไปบอกว่าที่เขียนงี้เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเป็นเรื่องเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เราก็ไปดู ปรากฏว่าเวลาเขาเขียนถึงสภานิติบัญญัติบ้างองค์กรต่างๆบ้างนะ เขาจะบอกเลย ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่สำหรับครม.ครม.พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่า ให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ เหมือนกับอะไร เหมือนกับองคมนตรี บทเฉพาะกาลที่ว่าเกี่ยวกับองคมนตรีบอกว่าคณะองคมนตรีที่เป็นอยู่ก่อนวันประกาศรัฐธรรมนูญ ให้เป็นองคมนตรีคณะองคมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ เวลาเราถามว่าแล้วองคมนตรีคณะนี้ เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราจะต้องไม่บอกว่าก็เป็นในวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ เพราะว่าคือ ก็ท่านไม่เคยเลิกกันนี่ท่านไม่เคยยุติไปแล้วก็จะไม่มีการเลือกใหม่ก็เลยยังไม่มีวาระ ก็เลยบอกว่าคณะรัฐมนตรีที่เป็นมาก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญก็ให้เป็น คณะองคมนตรีให้เป็นองคมน ตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ก็คือเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแหละตั้งแต่ตั้งกันมาน่ะนะ อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าคำว่าเป็น องค์กรอะไรเป็นคณะอะไรตามรัฐธรรมนูญนี้แปลว่าอะไร นะครับทีนี้ คณะรัฐมนตรีที่บอกว่าก่อนการประกาศใช้ให้เป็นคณะรัฐมนตรีตามนี้ มีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยกับคณะรัฐมนตรีนี้ไหมอาจารย์ชูศักดิ์ก็พูดไปแล้วก็มี บอกว่าถ้าจะมีข้อยกเว้นอะไรที่คุณไม่เป็นขาดข้อสมบัติก็จะเขียนยกเว้นไว้ให้ แต่เขาไม่ยกเว้นเรื่องแปดปี มันก็เลยเป็นว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ต้องต้องถือว่า คณะรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์คสช.นั่นน่ะ เป็นคณะรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญนี้นับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็นับตั้งแต่วันแรกที่คุณเป็นก็คือยี่สิบสี่สิงหาปีห้าเจ็ด แล้วไม่มีข้อยกเว้นเรื่องคุณเป็นได้ไม่เกินแปดปี พอคุณมาเป็นอีกมันไม่ได้เป็นทั้งคณะรัฐมนตรี มันเป็นบางคนใช่ไหมเช่นพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร คุณวิษณุแบบนี้แต่ประเด็นที่เราพิจารณาอยู่คือนายกรัฐมนตรี คือพลเอกประยุทธ์ มันก็เข้าข่ายว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคุณ คุณก็จะครบแปดปีใน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาที่จะถึงนี้นี่คือนี่คือ ข้อกฎหมาย ทีนี้ถ้าเราพูดเรื่อง เจตนารมณ์ของผู้ร่าง ซึ่งมีการพูดกันอยู่และบางคนก็ขอเปลี่ยนไปบางคนก็ไม่ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะแต่เจตนารมณ์เขาบอกชัดเจนเลยว่าเอามันโยงมาตรานี้แล้วใช้มาตรานี้โดยอนุโลมซึ่งก็คือเรื่องข้อยกเว้นเรื่องอะไรเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นครม.นี้ถือเป็นครม.มาตั้งแต่ ชุดแรกใช่ไหมครับนี่เจตนารมณ์แบบหนึ่ง แต่เจตนารมณ์อีกแบบหนึ่งทำไมเขียนเรื่องแปดปี ก็คือเขาต้องการป้องกันการผูกขาดอำนาจ และการสืบทอดอำนาจที่ยาวนานเกินไป มันจะทุจริตที่สำคัญอยู่ตรงไหน ที่สำคัญก็คือ เขาต้องการป้องกันการ ผูกขาดอำนาจที่ไม่มีการตรวจสอบด้วย และอันนี้มันคืออะไรครม.พลเอกประยุทธ์ตอนเป็นหัวหน้าคสช.อยู่ มีอำนาจหัวหน้าคสช.มีอำนาจเหนือกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงอำนาจที่ไตยทุกฝ่ายและนายกก็ไปสวมหมวกอีกหมวกพลเอกประยุทธ์ก็สวมหมวกอีกหมวกเป็นนายก มันก็ตรวจสอบไม่ได้หมด แล้วคสช.และรัฐบาลนั้นเนี่ยได้เข้าไปแทรกแซงองค์กรตรวจสอบทั้งหลาย เข้าไปแต่งตั้งเข้าไปอะไรต่างๆหมดเลยสรรหาอะไรหมดเข้าไปแทรกแซงหมด และได้ วางรากฐาน หรือใช้อำนาจนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อการที่ทำให้องค์กรอิสระในเวลาต่อมาก็คือเมื่อมีรัฐธรรมนูญแล้วหรือแม้แต่หลังการเลือกตั้งแล้ว ก็ยังถูกครอบงำแทรกแซงโดยผู้มีอำนาจก็คือสืบเนื่องมาจากคสช.แล้วก็โดยอะไรต่อมาก็คือโดยสวซึ่งมาจากหัวหน้าคสช.มาจากพลเอกประยุทธ์สวนี้ก็มาสรรหาและรับรอง องค์กรอิสระ แม้แต่ประธานศาลปกครอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เขาเข้ามาครอบครอบอันนี้หมด ถ้าจะป้องกันการการผูกขาดอำนาจสืบทอดอำนาจที่ตรวจสอบไม่ได้ ก็คือมันก็ต้องนับแน่นอนมาจากไอ้ตอนที่ผูกขาดที่สุดตรวจสอบไม่ได้ที่สุดเรื่อยมาจนกระทั่งถึง ปัจจุบัน ใช่ไหมครับอันนี้คือในแง่เจตนารมณ์ป้องกันการ การ ผูกขาดและที่จะนำไปสู่การทุจริตเพราะมันตรวจสอบไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าดูจากประวัติศาสตร์การเมือง ในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่เคย มีใครอยู่ถึงแปดปี เพราะความไม่แน่นอนของ ระบบ ความไม่แน่นอนของระบบการเมืองพรรคถอนตัวบ้างมีการ ยุบสภากันไปบ้าง กับอีกอย่างก็คือยึดอำนาจ ใช่ไหมครับ ถ้าคิดจะป้องกันการผูกขาดอำนาจ ไม่มีใครคิดหรอกร่างรัฐธรรมนูญใครจะมาคิดในอดีตมีแต่ว่าเขาร่างรัฐธรรมนูญ แก้ปัญหาความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเช่นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หาทางให้รัฐบาลนั้นเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่พอมาเป็นรัฐบาลแบบเผด็จการนี่แหละคือโจทย์เพราะในประเทศในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยอย่างน้อยคือสาม สามครั้งที่นายกรัฐมนตรีอยู่เกินแปดปีเชื่อมโยงกับการยึดอำนาจเชื่อมโยงกับการมีสวที่มาจาก ที่มาจาก ผู้มีอำนาจแต่งตั้ง ทั้งสิ้น ถ้าจะตอบโจทย์การเมืองไทยในเรื่องการผูกขาดอำนาจ ก็คือต้องเขียนไว้ป้องกันอย่างพลเอกประยุทธ์นี่แหละ ที่จะเป็นนายกแปดปี ข้อสุดท้ายเรื่องความเสียหายของประเทศนอกจากว่ามันเปิดช่องให้ทุจริตได้ไม่สิ้นสุดเพราะตรวจสอบไม่ได้จนทุกวันนี้ใช่ไหมที่สำคัญก็คือการบริหารประเทศล้มเหลว ความเสียหายทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจที่ใหญ่มากและมันเป็นจุดอ่อนที่พลเอกประยุทธ์ ถ้าอันนี้นอกข้อกฎหมายแล้วนะแต่ถามว่าต้องพิจารณาไหมก็เราจะพิจารณาประโยชน์ของบ้านเมืองก็ต้องดูอันนี้ประกอบก็คือว่า นายกแบบพลเอกประยุทธ์ทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างรุนแรงตรวจสอบไม่ได้ไม่เข้าใจการบริหารเศรษฐกิจใช้ความมั่นคงทางทหารมาบริหารเศรษฐกิจมาบริหารโควิด การลงทุนหยุดชะงักการลงทุนจากต่างประเทศหยุดชะงักเพราะความไม่น่าเชื่อถือของพลเอกประยุทธ์อีกสารพัดหมดและปัญหาจะมากกว่านี้ไปอีกเมื่อรวมสามมิติเข้าด้วยกันข้อกฎหมาย เรื่องเจตนารมณ์ในการป้องกันการผูกขาดและ การทุจริตกับการป้องกันความเสียหายของประเทศในเรื่องความล้มเหลวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องอารมณ์ไม่ใช่เป็นเรื่องความรู้สึกพอใจไม่พอใจชอบหรือไม่ชอบพลเอกประยุทธ์เป็นเฉพาะตัวนะฮะแต่เป็นเรื่องทั้งข้อกฎหมายเรื่องเหตุผลทางประวัติศาสตร์เหตุผลทางเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญและเหตุผลทางการคำนึงถึงความเสียหายของประเทศพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากนายกวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้
แต่ชัดเจนครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เรียนเชิญท่านจาตุรนต์ในรอบสรุปครับเรียนเชิญครับ
ครับก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากแล้วพูดกันไป ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ก็ย้อนมาเรื่องที่ถกกันนิดนึงคือว่า ย้อนหลังไม่ย้อนหลังอะไรเนี่ย เขาก็จะบอกว่า ประกาศใช้ปีหกสิบ ก็ควรจะต้องนับ ตั้งแต่ปีหกสิบ แต่ว่าถามว่าแล้ว คณะรัฐมนตรีในปีหกสิบ หกหนึ่งอะไรเนี่ยเป็นเป็นคณะรัฐมนตรีตามไหน มันก็หนีไม่พ้นว่าก็คุณก็บัญญัติไว้ในอีกมาตราหนึ่งว่าเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ ซึ่งมันย้อนไปถึงปีห้าเจ็ดเลยเพราะเขาบอกว่าครม.ที่เป็นอยู่ก่อน รัฐธรรมนูญประกาศใช้ ให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ นะ ซึ่งแตกต่างจากรัฐธรรมนูญปีห้าเจ็ด เอ่อ ห้าสิบอย่างชัดเจนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใช้คำว่าครม.ที่เป็นอยู่ในวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ ให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ ในวันประกาศใช้แต่ ปีห้าสิบ หกสิบเนี่ยเจตนาเพื่อจะไปจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ย้อนหลังไปให้โทษ จริงๆเขาต้องการให้คุณกับครม.ชุดนั้นเพื่อให้สิทธิ์ให้อะไรให้ศักดิ์ให้สิทธิ์สำหรับครม.ที่เป็นมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดว่าให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ใครจะไปร้องอะไรเขาบอกว่าเอ้ยคุณไม่ใช่ครม.ตอนนั้นคุณทำผิดไว้เพราะคุณไม่ใช่ครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ เขาคุ้มครองให้ทีนี้มันจะเอาแต่ว่าด้านที่คุ้มครองอย่างเดียว พอด้านที่บอกว่าคุณครบแปดปีซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เชิงให้โทษนะมันเป็นการรักษาประโยชน์ของประเทศเพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจใช่ไหมครับ การ เรื่อง ย้อนหลังไม่ย้อนหลังมีอีกแง่มุมหนึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยบัญญัติบอกว่า บรรดาคำสั่งของคสช.ที่มีมาตั้งแต่เป็นคสช.เรื่อยมา และบรรดาคำสั่งที่จะมีต่อไป อ่ามันมันมันเป็นอย่างนี้เลยนะและบรรดาคำสั่งที่จะมีต่อไปตราบใดที่ยังมีคสช.อยู่ ให้ถือว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ย้อนหลังไหม ย้อนหลังไปมีผลทำให้คำสั่งต่างๆชอบด้วยรัฐธรรมนูญที่ไปริดรอนสิทธิคนเอาคนไปติดคุกติดตารางอะไรต่างๆกลายเป็นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหมดเลยย้อนหลังไปจริงๆไปเป็นโทษต่อคนเขาเยอะเลยนะแต่ แต่ก็ย้อนกันแบบนี้ เจตนาของการมาเขียนเรื่องครม.ก็คือต้องการให้มีผล ครอบคลุมไปถึงปีห้าเจ็ด พอมานับอายุกันมันก็ต้องนับว่า ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก็คือครบยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ในแง่ข้อกฎหมายผมก็ยังยังเห็นว่า มันชัดเจนมากนะครับแต่ว่าเอาละดูเจตนารมณ์ถ้าเสริมประเด็นท่านสุทินอีกนิดนึงซึ่งอาจจะ เรียบเคียงเคียงกันนะใกล้เคียงกันไม่ใช่ประเด็นเดียวกันซะทีเดียวแต่ก็คือว่า เขามักจะปิดปากประชาชนและผู้วิจารณ์ด้วยการบอกว่าเรื่องนี้ให้ไปตัดสินที่ศาลรัฐธรรมนูญ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ประชาชน คนไทยมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาแล้วหรือไม่ ระหว่างนี้ แสดงความเห็นได้อยู่แล้วไม่ใช่จะมาบอกว่าโอ้ยเขาจะขึ้นศาลอยู่แล้วคุณก็รอสิไม่ใช่ก็เรามีความเห็นอย่างนี้และความเห็นเรามีในหลายมิติทั้งข้อกฎหมายทั้ง ประวัติศาสตร์ความเป็นมาผลผลในแง่การผูกขาดอำนาจการป้องกันการทุจริตและผลทางเศรษฐกิจ มันต้องสามารถแสดงความเห็นได้ เต็มที่ แม้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไปแล้ว ประชาชนไทยก็ยังสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ถ้าวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไม่ใช่บอกว่าโอ้ยถ้าตัดสินงานเราจะยกขบวนไปเผาศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ไม่ใช่มาพูดกันอย่างนี้นะแต่แสดงเหตุผลยังแสดงได้ตลอดไปอย่าไป เชื่อว่า อย่าพวกที่ชอบเอาเรื่องเรื่องการขึ้นศาลมามาปิดปากประชาชนนะครับส่วนเหตุผล ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่าเราก็ได้ได้ครอบคลุมกันไป ครบถ้วนแล้วล่ะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านจาตุรนต์เห็นภาพชัดเจนนะฮะ